สืบสานตำนานงานเขาโนนสูงบ้านเราของดีครบครัน สืบสานตำนานงานเขาโนนสูงบ้านเราของดีครบครัน เชิญชวนพี่น้องทุกท่าน เชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาเที่ยวบ้านฉันโนนสูงบ้านเองโนนสูงโคราชบ้านเรานางเล็ดเขามาขนมฟักบัวก็มี โนนสูงโคราชบ้านเรานางเล็ดเขามาขนมฟักบัวก็มี
โนนสูงมีผัดหมี่ดะนี่
บ้านโนนดินทรายก็มีของดีมาค่ะ
แกงมันใส่ปลาผงดะนี่
อร่อยเจนนะนี่ของดีนะย่า
โนนสูงมีเหรียญดังดะนี่
ห้าเหรียญขลังดีแคล้วคลาดดีนะย่า
โนนสูงมีโครงกระดูกดะนี่
กว่า3,000 ปีของดีนะย่า
โนนสูงสกุลลงกลางดะนี่
เป็นพันนะนี่ฉันก็ลงกลางนะย่า
โนนสูงมีข้าวมะลิดะนี่
จ้ะ อร่อยดีดีของดีนะย่า